สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้วันพุธ พุธที่5เนาะค่ะมาได้จ้ะมาตอนแรกว่าจะไล่นะกินเสร็จเดี๋ยวก็จะไล่ธรรมดาเนาะค่ะแบบ StreamYard ก็อยากจะไล่อยู่ค่ะแต่ว่า ไปดูก่อน <laughs> นะคะมาได้จ้ะ ก็มีผักกาดแก้วจ้ะผักกาดหอมนี่แหละค่ะ ผักกาดแก้วแบบเป็นกับกาบอะค่ะเพื่อน ที่มันดำๆออก มาเด้อค่ะใครยังบอกกินข้าวก็มากินลาบหมูด้วยกันจ้าวันนี้ทำลาบหมูค่ะ แล้วก็มีผักชีลาวเนาะค่ะ ผักชีลาวแล้วก็มีถั่วนิดนึงแล้วก็มีเนื้อหมูมาแล้วก็มีข้าวสวยนะคะถ้วยหนึ่งพอดีนะคะมาเด้อจ้ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะเด้อมาจ้ะ ใครยังบ่รับบ่นอนมาเด้อจ้ะลาบหมูแซ่บๆกินได้ทั้งข้าวเหนียวข้าวร้อนจ้ะ ข้าวสวยจ้ะ <laughs> ข้าวเหนียวข้าวร้อนมาสิ กินได้ทั้งกับคู่กับข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวสวยนะคะมาจ้ะ พยากรณ์อากาศเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบด เดี๋ยวครึ้มแดดออกมาครึ่งชั่วโมง แล้วก็มืดมืดมาแล้วก็ฝนมาช้า จัก10 นาทีจัก นั่นหนึ่งก็หายหายไปก็แจ้งก็มืดโอ้ยปวดหัวอ่ะ มาเด้อจ้ะเพื่อนทุกคน พี่วิไลน้องหอมน้องเยา พี่หนูจ้ะพี่อิมเอม ทุกคนแล้วจะเด้อมาจ้ะ เพื่อน FC ทุกคนจ้ะ อยู่ทั่วประเทศเลยค่ะเด้อ มาเด้อจ้ะ กินข้าวนำกัน ลาบหมูแซ่บๆ บ่มีใบสะระแหน่ ใส่ต้นหอมแทน มาจ้ะ แซ่บ มาจ้ะพี่พลอย พี่แขกนะคะ พี่รันเนาะ พี่น้อยด้วยเนาะค่ะ น้อยฟังไข่ มาเด้อจ้ะเด้อ ยายเตี้ยน้องยุทธเนาะค่ะ ทุกคนนะจ๊ะ ยายเตี้ยเพิ่นเฮ็ดคลิป โอ้ เป็นตาสนุก <laughs> กับน้องยุทธเนาะ เป็นครอบครัวน่ารักมาก อบอุ่นดีจ้ะ สนุก ใครยังบ่เรียกก็มาเด้อจ้ะทุกคน เรียกทุกคนนะจ๊ะ บ่ครบเนาะค่ะ ก่อนจะทำคลิปก็ คุยกับพ่อ อ๋อ มันยังไม่ได้คุย แต่ว่าคุยกับน้องสาวเนาะค่ะ พ่อไปนอนเฝ้าให้ บ้านตรงที่ ใส่หลังคาไว้เนาะค่ะ เทพื้นแล้วค่ะ ค่อยๆทำไปตามแรงกำลังเงินเนาะค่ะ เพราะเราก็ทำงานแล้วก็เก็บแบบออมสุดๆเลยค่ะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่จ้ะ ปานนั้นคนเราก็ คนแถวบ้านก็มาดูถูกเนาะค่ะ อ้าว ทำไมยกบ้านได้แต่แค่โครงหลังคาเทพื้นประมาณนั้น คือบ่ทำให้เสร็จให้แล้วประมาณน่ะ บ่มีเงินติว่าซั่น ป๊าดเนาะค่ะ คนเฮามีบ่มีก็คือจะมาวุ่นวายกับคนอื่นเนาะค่ะเนาะ คนเฮาก็ได้เนาะ บ่ เฮานี่เฮ็ดตามกำลังเงินจ้ะ แล้วก็ค่อยๆเฮ็ดไป ผู้อื่นเขาไปกู้ธนาคารมา เนาะ อันนั้นบ่เอาจ้ะ หรือว่าไปยืมเขา กินไปคุยไปเนาะค่ะ โซไปเนาะค่ะ <laughs> ดราม่าเรื่องของตัวเองเนาะค่ะ คนเขามาดูถูกอะนะ ยกบ้านคือยก ยก หยุด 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 ประมาณนี้ค่ะ ยกหยุดแล้วก็ยกหยุดประมาณนี้ค่ะ ค่อยใช้เงินค่อยอย่างระมัดระวังเด้จ้ะ บ่แม่นว่าจะจ่ายจ่ายอย่างเดียวจ้ะ บ่แม่น เราต้องคิดว่าอันไหนมันสำคัญ <laughs> คนที่ดูถูกเฮาน่ะนะ ว่า คือบ่มีเงินมายกบ้านติ เพิ่นผู้นี้เขายกบ้านจ้ะ เบิดบ้านงามงามจ้ะ 4-5-6 แสนจ้ะ เนาะ บัดทีนี้เพิ่นก็ เราก็เลยถามน้องสาวว่า อ้าว เพิ่นมาดูถูกเฮานี่จั่งใด เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นมีบ้านงาม บัดทีนี้เพิ่นไปเอาเงินมาจากไส เฮาก็ถามน้องสาว น้องสาว อุ๊ย ป้าไม่ต้องไปคิดมากหรอก ที่ยกบ้านสวยๆ อะ ไปยืมเงินกู้เขามา เจ้าของหนี้เขามาทวงเช้าทวงเย็น อยากได้ก็ไปทวงที่ทนายสิ ประมาณนั้น โอ้โห เราก็ โอ้โห ปานนั้นแหละ ปานนั้นมาดูถูกเฮาเนาะ เฮาทำด้วยน้ำพักน้ำแรงเฮาแม่นบ่ เราบ่ต้องไปให้ผู้ใดเขานินทา บ่มีเงินแล้วอยากยกประมาณนี้น่ะ เฮาก็สิยกเอาแบบตามกำลังเงินเฮาประมาณนี้เนาะ ตอนนี้มันก็ได้แล้วจ้ะเนาะ ค่อยๆ ไปด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองเอาจ้ะ บ่เป็นหนี้เป็นสิน ดีใจแล้วล่ะ ข่อยบ่ตูนเด้ผู้อื่นที่ว่ายกบ้านงามๆถ้ายกด้วยเงินเจ้าของข่อยก็ดีใจนำ ข่อยก็บ่เคยไปเว้าพื้นผู้ใดดูถูกผู้ใด แต่ว่า เฮายกของเฮานี่ บ่ต้องไปให้เดือดร้อนเนาะค่ะอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังล่ะว่า เราก็บอกไปโลดอะบ่ต้องมาเว้าดอกข่อยเฮ็ดไปตามแรงเงินข่อยมีประมาณนี้ แซ่บ มาด้วยจ้ะเพื่อน โอเคจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวขอตัวไปกินเนาะค่ะอาจจะขึ้นไล่เนาะค่ะไล่แบบธรรมดาค่ะกินไปคุยไปต่ออีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะกินอันนี้แหละ แต่จะกินไปคุยไปน้ำจ้ะเนาะ ถ้ามีผู้ใดว่างก็มาแล้วจะเด้อ <laughs> โอเคจ้าขอตัวไป เนาะค่ะนิดหน่อยเนาะค่ะกินนิดหน่อยแล้วก็จะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกินบ่หมดจ้าคลิปจักเทื่อถ้าเฮ็ดคลิปใดแล้วมันก็มีหน่อยละว่าเนาะ หมดเป็นบางคลิปเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขและก็ปลอดภัยด้วยเด้อล้างมือ ปิดแมสเวลาออกไปไหนเนาะค่ะ แล้วก็ทิ้งห่างระยะกัน